ตอนที่เจ็ดสิบเจ็ดชื่อตอนว่ามังกรมารลี่เหินกวานไม่อาจตัดใจจากภรรยาชายหนุ่มย่อมต้องติดตามหยงเย่ไปยังเขาวงกตพร้อมกับปรมาจารย์เซิงเซียวทันทีที่หมิงห้าวรู้เข้าแพนด้าแดงจะขอติดตามไปด้วยอีกคนเนื่องจากตัวเองอยากจะให้ปรมาจารย์เซิงเซียวช่วยอธิบายหลักแห่งเต๋าที่เขายังไม่เข้าใจให้ฟังเทพบรรพกาลได้เบาะแสแหล่งกบดานของจิตมารแถวๆทะเลอุดรเขาคิดจะนำตัวจิ้งจอกนิลกลับมาเพื่อปลดพันธนาการให้กับคาถาจิตนิมิตจึงวางแผนเอาไว้ว่าจะรีบเดินทางไปที่นั่นหลังจากจัดการกับเรื่องในหมู่บ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเทพบรรพกาลก็ออกเดินทางทันทีครั้งนี้ราชินีแพนด้าแดงเก้าหางขอติดตามไปด้วยสร้างความดีใจให้กับเทพบรรพกาลเป็นอย่างมากเว่ยซูเมิ่งกับกูปอเหวินออกมาส่งพวกเขาพร้อมกันเทพบรรพกาลเรียกกูปอเหวินให้ไปพูดคุยกันตามลำพังอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่ทั้งคู่จะเดินกลับมาหากข้ากลับมาและพบว่าเจ้าดูแลเมิ่งเอ๋อของพวกเราได้ไม่ดีข้าจะหาสามีใหม่ให้กับนางหูกันจากเผ่าเต่าดำข้าเคยพบเขามาแล้วครั้งหนึ่งเด็กหนุ่มคนนี้ก็น่าสนใจเมื่อได้ยินชื่อเสียงของบุรุษอื่นที่อาจจะมาแทนที่ตนกูปอเหวินก็ยกยิ้มขึ้นมาท่านพ่อตาไม่ต้องเป็นกังวลไปหากมีคนหนึ่งต้องตายข้าย่อมตายก่อนเว่ยสู่เมิ่งแน่นอนเว่ยถิงเฟิงพยักหน้าอย่างพอใจ แต่เมื่อได้ฟังประโยคต่อมาของบุตรเขยเขาก็ยิ้มแข็งค้างทันทีทว่าก่อนข้าตายข้าจะพาหูกันไปพร้อมกันเทพบรรพกาลหางตากระตุกทันทีใครกันที่บอกว่ากูปอเหวินเป็นสุภาพชนที่น่ายกย่องพวกเขาจะรู้หรือไม่ ข้าจะรอดูว่าเจ้าจะทำได้อย่างที่พูดมาหรือไม่เทพบรรพกาลวางแผนในใจเอาไว้ว่าหากหูกันมีเรื่องขอร้องเขาเทพบรรพกาลจะยอมช่วยเหลือหูกันสักครั้งเพื่อตอบแทนที่ครั้งนี้ได้อ้างชื่อของหูกันออกมาจนทำให้กูป๋อเหวินเห็นเด็กที่มีอนาคตไกลของเผ่าเต่าดำคนนี้กลายเป็นอริไป ได้เวลาแล้วข้ากับจื่อหานสมควรออกเดินทางกันเสียทีกวนจื่อหานจูงมือไว้สู่เมืองเดินเข้ามาหลายเดือนที่ผ่านมานางรู้สึกผูกพันกับบุตรีคนนี้มากขึ้นจึงปรารถนาให้ไว้สู่เมืองมีชีวิตที่ดีและปลอดภัยป๋อเหวินเจ้าเองก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีข้าไม่อยากเปลี่ยนตัวบุตรเขยอีกครั้งอย่าให้ใครมาแย่งชิงตำแหน่งนี้ไปจากเจ้าได้เล่านี่เป็นคำพูดที่ใกล้เคียงที่สุดแล้วสำหรับความห่วงใยของนางขอรับท่านแม่ยายข้าจะจดจำคำสั่งสอนของท่านเอาไว้ไม่ให้ผู้ใดมาแทนที่ข้าได้อย่างแน่นอนป๋อเหวินขออวยพรให้ท่านพ่อตา พบจิ้งจอกนิลได้ในเร็ววัน เจ้าช่างเป็นบุตรเขยที่ถูกใจข้ามาก เมื่อเอ๋อช่างตาถึงเหมือนกับข้าจริงๆ นี่เป็นความสามารถของพวกเราที่สืบต่อกันมา กู่ป๋อเหวินไม่มีความเห็นเป็นอื่น เพราะความจริงก็พิสูจน์ให้เห็นอยู่แล้วว่า กวนจือหานก็มีสามีที่ดี หลังจากเทพบรรพกาลกับราชินีแพนด้าแดงเก้าหางได้จากไปแล้ว ก็เป็นคราวของเซียวหวนจงที่จะต้องออกเดินทาง ตีฟู่เฉิงขอติดตามเซียวหวนจงไปด้วย ไวสูเมิ่งกับกูปอเหวินก็ไม่ว่าอะไร พวกข้าขออำลานายน้อยกับผู้หญิงน้อยขอรับ พูดหนอนใบชากับพูดรากบัวเอ่ยขึ้นมาพร้อมกัน พวกเราจะรอพวกเจ้ากลับมา ไว้สู่เมืองโบกมือให้กับทั้งสองคนจนลับตา หญิงสาวหมุนตัวกลับมาจะเห็นว่ากูปอเหวินก็กำลังมองนางอยู่พอดี ข้าจะออกไปตามหาปะการังนิ้วมือที่ทะเลทักษิณ เหวินอี้จะไปเป็นเพื่อนข้าได้หรือไม่ ปะการังนิ้วมือของทะเลทักษิณเป็นวัตถุดิบที่จะช่วยให้อาวุธเซียนแต่ละชิ้นสามารถหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกัน นอกจากนี้มันยังสามารถแยกอาวุธเซียนที่หลอมรวมกันไปแล้วออกมาได้อีกด้วย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญต่อเว่ยสู่เมิง กู่ป๋อเหวินกดศีรษะของนางให้แนบลงกับหัวไหล่ของตัวเอง แล้วเอ่ยออกมา ข้าไม่มีวันยอมให้เจ้าได้มีโอกาสทอดทิ้งข้าไปแน่นอน วันนี้เป็นวันดีเหมาะแก่การออกเดินทาง เอาอย่างนี้เถอะ อีกสักครู่พวกเราก็ออกเดินทางเลยก็แล้วกัน เว่ยสู่เมิงโอบแขนเรียวบางของตนไปรอบเอวสอบของเขา พลางแหงนหน้าขึ้นมองใบหน้าอันหล่อเหลาของสามี ท่านเป็นสามีของข้า ท่านว่าอย่างไรข้าก็ย่อมว่าตาม ข้าเป็นภรรยาที่ดี ท่านว่าจริงไหม <laughs> กูปาเวินหัวเราะเสียงทุ้มต่ำน่าฟัง พวกเขาสองสามีภรรยาพูดคุยกันตามประสาคนรักกันอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่กูปาเวินจะส่งยันสื่อสารเรียกตัวขุนพลมารเข้ามา จับตาคนผู้นั้นให้ดี หากมีอะไรผิดปกติให้รีบรายงาน ขอรับนายน้อย ขุนพลมารทั้งห้าขานรับพร้อมกัน กูปาเวินเรียกป้ายคำสั่งลายเมฆออกมา ก่อนหน้านี้ฮาวเทียนมักจะใช้อาวุธเซียนชิ้นนี้เป็นพาหนะในการเดินทาง เขาเองก็อยากจะลองดูบ้างสักครั้ง ชายหนุ่มส่งไว้สู่เมืองขึ้นไปนั่งบนป้ายคำสั่งลายเมฆ หลังจากนั้นตัวเองก็ตามขึ้นไป ขุนพลมารทั้งห้าน้อมส่งนายน้อย และผู้หญิงน้อยของพวกมันไปจนลับตา ข้าจะไปเข้าฌาน สู่จิ๋วรีบกลับถ้ำที่พำนักของตนทันที ถ้ำของเขากับถ้ำของเทพธิดาฉางเอ๋ออยู่ห่างกันไม่ไกล ข้าจะไปฝึกเพลงกระบี่ ศิษย์พี่ศิษย์น้องคนใดอยากจะไปยืดเส้นยืดสายกับข้าบ้าง หยางเซียวอยากได้คู่ประลอง ข้าจะไปปรุงยา ที่นี่มีสมุนไพรพิษอยู่หลากหลายชนิด บางทีข้าอาจจะกลายเป็นเจ้าแห่งพิษก็ได้ ศิษย์คนรองอย่างหวังคงรีบพาร่างกายอันอ้วนท้วนของตนจากไปอีกคน ศิษย์ที่เหลืออีกสองคนได้แต่สบตากัน ข้าเป็นสตรี เรื่องการใช้กระบี่ ข้าไม่อาจสู้ศิษย์พี่สามได้เลยจริงๆ เห็นแก่หมิงเย่ที่เป็นศิษย์น้องเล็ก หยางเซียวจึงได้ปล่อยนางไป เจ้าสี่ เจ้าไปฝึกกระบี่กับข้า หลินโม่ได้จะถอนหายใจออกมา หากเกิดใหม่อีกครั้ง เขาสาบานว่าเขาจะไม่เกิดเป็นศิษย์น้องของผู้ใดอีกต่อไป ชะตากรรมของศิษย์น้องช่างน่ารันทดยิ่งนัก ณ ทิศตะวันตกของแดนบรรพกาล เบื้องหน้าของเว่ยซูเมิงกับกูปาเวินในยามนี้ ก็คือทะเลทักษิณที่กว้างขวางจนสุดลูกหูลูกตา ปะการังนิ้วมือซ่อนอยู่ใต้ทะเลลึก เว่ยซูเมิงที่ครอบครองธาตุไฟ ย่อมไม่อาจจะดำลงไปได้นาน กูปะเวินดีหน่อยที่ครอบครองธาตุสายหมอก แม้เขาจะไม่เชี่ยวชาญทางน้ำ แต่ก็ไม่นับว่าเป็นอุปสรรคมากมาย ข้าจะลงไปเอาปะการังนิ้วมือมาให้เจ้าก็แล้วกัน สถานที่แห่งนี้อาจจะมีอันตรายซุกซ่อนอยู่ เจ้าเองก็ต้องระวังตัวให้ดี เวลานี้ข้าได้สร้างอาคมป้องกันขึ้นมา โดยใช้ศาสตราวุธทั้งสิบห้าชิ้น ล้อมเป็นอาณาเขตเอาไว้ ในระยะทางสิบห้าลี้ เจ้าจะปลอดภัยแน่นอน ไวซูเมิงรู้ว่ากูปะเหวินไม่สบายใจที่ทิ้งนางเอาไว้ตามลำพัง หญิงสาวจึงให้คำมั่นกับเขาว่า นางจะรอเขาอยู่ที่นี่จนกว่าเขาจะกลับขึ้นมา ข้าไปละ กูปะเหวินกลายร่างเป็นโครงกระดูกไม้แดงก่อนจะดำลงไปยังทะเลทักษิณ ไวซูเมิงไม่เข้าใจว่าเพราะเหตุใดเขาจึงต้องทำเช่นนี้ แต่ในเมื่อเขาอยากทำนางก็ไม่ห้ามปราม หญิงสาวนั่งสมาธิอยู่ในเขตอาคม จนกระทั่งที่มุมหนึ่งของชายหาด มีบุรุษผู้หนึ่งปรากฏตัวขึ้น เทพธิดาพฤกษา เจ้ายังจำเราได้หรือไม่ เว่ยซูเมิงลืมตาทันที นางไม่มีวันลืมน้ำเสียงเช่นนี้แน่นอน เป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่วันนี้ข้าได้พบท่าน ไม่ทราบว่า ประมุขฟ้ามาหาข้าเพราะเรื่องอันใด หลงซือเหยียนไม่ตอบคำถามนาง แต่กลับลงมือซัดพลังปราณของตนใส่นางทันที พลังปราณที่มีรูปร่างคล้ายกรงเล็บของมังกรลูกนี้ เป็นพลังปราณไฟและสายฟ้าคู่กัน ทว่าก่อนที่พลังปราณนั้นจะเข้าถึงตัวไว่ซูเมิง มันกลับถูกเขตอาคมที่กูเปาเหวินสร้างเอาไว้ สะท้อนกลับไป ประมุขฟ้ารีบเก็บพลังปราณของตนกลับคืนมา ดวงตาของเขาเป็นประกายคุกรุ่น ราวกับว่ากำลังต้องการคำอธิบาย ทันใดนั้นศาสตราวุธทั้งสิบห้าก็ปรากฏขึ้นมา หลงซือเหยียนคิดว่านี่เป็นโอกาสที่ดี ที่หาไม่ได้อีกแล้ว เขาจึงคิดที่จะกำจัดเว่ยซูเมิงทิ้งไป หลงซือเหยียนรู้ว่าเวลานี้ฌานของตนน้อยกว่ากูเปาเหวินหนึ่งขั้น จึงไม่อาจทำลายเขตอาคมแห่งนี้ลงได้อย่างแน่นอน ดังนั้นเขาจึงต้องยอมปล่อยมังกรมารในร่างออกมา เว่ยซูเมิงเบิกตากว้าง มองมังกรมารในร่างของประมุขฟ้าอย่างตกตะลึง ท่านถลำลึกจนถึงเพียงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน หากเหล่าเทพบนสวรรค์รู้เข้า ท่านจะตอบพวกเขาอย่างไร หญิงสาวคิดในใจว่าไม่ได้การ เพราะพลังการทำลายล้างของมังกรมารเทียบเท่ากับพละกำลังของผู้ที่สำเร็จขั้นไร้ปานนั่นเอง มังกรมารได้รับอิสระอีกครั้ง เวลานี้มันยังไม่ได้สติเต็มที่ จึงยังตกอยู่ในการควบคุมของประมุขฟ้า เมื่อหลงซือเหยียน สั่งให้โจมตีข่ายอาคมของเว่ยซูเมิง มันจึงรีบทำตามคำสั่งอย่างไว เว่ยซูเมิงรีบเก็บข่ายอาคมกลับคืนมา นางใช้งานศาสตราวุธทั้งสิบห้าชิ้นสลับกันไปมา แม้ว่าจะสูสีกับมังกรมารที่ยังไม่ได้สติเต็มที่ แต่หญิงสาวเองก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเหมือนกัน ข้าจะต้องถ่วงเวลาเอาไว้ จนกว่าเหวินอี้จะกลับขึ้นมา ไว้สูเมิงใช้วิชาตัวเบาของนางพุ่งทะยานหนีไป หญิงสาวล้มลุกคลุกคลานไปตลอดทาง แต่ก็ไม่อาจจะหยุดพักได้เลย เพราะรู้ดีว่าหากเมื่อไหร่ก็ตามที่นางล้มลง นั่นหมายถึงการสิ้นชีวิตของนาง มังกรมารปล่อยไฟพิษออกมาหลายลูกติดๆกัน พิษนี้สามารถทำลายดวงจิตให้แตกสลาย เวลานี้เว่ยซูเมิงจึงรู้อย่างกระจ่างแจ้งแล้วว่าฮาวเทียนเกือบพ่ายแพ้กับประมุขฟ้าได้อย่างไร และหากนางเป็นเช่นนั้นไปอีกคน เว่ยซูเมิงคิดไม่ออกเลยว่ากูปะเหวินจะเป็นอย่างไรต่อไป หญิงสาวไม่อยากให้กิเลนธรรมตัวนี้ต้องกลายเป็นกิเลนมารเหมือนกับมังกรมารที่ไล่ล่านางมา หลงซือเหยียน ข้าจะยอมให้ท่านจับตัวข้ากลับไป ท่านไม่คิดหรอกหรือว่าหากท่านมีตัวประกันอย่างข้าย่อมดีกว่าสังหารข้าทิ้ง แล้วทำให้กูปะเหวินรังเกียจท่านไปตลอดกาล หลงซือเหยียนพลันได้สติขึ้นมา เขาจึงรีบข่มมังกรมารกลับเข้าร่างไป เช่นนั้น เจ้าก็ทำลายศาสตราวุธพวกนี้ทิ้งเสีย ข้าเห็นแล้วช่างขัดเคืองตา คำขอของประมุขฟ้าเว่ยซูเมิงย่อมไม่อาจทำตาม หลงซือเหยียนแค้นยิ้มออกมา ฉะนั้นเจ้าก็ตายสิเถอะ คราวนี้ข้าจะให้มังกรมารทำลายดวงจิตของเจ้า แม่ทัพฟ้าแดนสวรรค์ของเราจะได้ไม่ต้องออกตามหาดวงจิตของเจ้าอีกต่อไป พวกเรามีอายุขัยที่ยืนยาว เราไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะสามารถปฏิเสธเราไปได้ตลอดกาล เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถสำเร็จขั้นไร้ปาน เราก็จะล้างไขกระดูกอีกครั้ง เพื่อเปลี่ยนร่างกายนี้ให้เป็นไปตามที่เขาพอใจ ไว้สู่เมืองไม่ยอมแพ้ แต่นางก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะสามารถหนีรอดจากสถานการณ์เช่นนี้อย่างไรดี ทว่าก่อนที่มังกรมารจะถูกปล่อยออกมาอีกครั้ง คลื่น คลื่น จู่ๆบนท้องฟ้าก็มีก้อนเมฆน้ำมารวมตัวกัน ทันใดนั้นฝนห่าใหญ่ก็ตกลงมา พร้อมกับคลื่นขนาดใหญ่ ที่กำลังซัดเข้าหาฝั่งยังไม่ทันตั้งตัว ไว้สู่เมืองถูกคลื่นยักษ์ลูกนั้นม้วนตัวลงทะเลไป ใคร เป็นใครกันที่บังอาจมาช่วยเหลือนาง หลงซือเหยียนกวาดสายตามองไปรอบตัว เมื่อแน่ใจแล้วว่าที่นี่ไม่มีคนนอก เขาจึงได้แต่พกพาความผิดหวังกลับไป เรื่องนี้ไม่มีผู้ใดช่วยไว้สู่เมือง เนื่องจากนี่เป็นภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นมาจริงๆ